สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์นะครับ วันนี้มีรถสวยๆมาอัปเดตกันอีกแล้วนะครับสำหรับสาวกแคปนะครับ ต้องยกให้เลยนะครับ ตัวนี้ยอดนิยมมากนะครับ Nissan Navara นะครับ สองจุดห้า E Black Edition นะครับ เป็นตัวแคปเปิดได้นะครับ แล้วก็เป็นตัว Black Edition ด้วยนะครับ เป็นตัวที่เป็น Two Tone นะครับ ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับ เป็นสีขาวแล้วก็ตัดสีดำนะครับ ด้วยสติกเกอร์ลวดลาย Black Edition นั่นเองนะครับ คันนี้นะครับต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับ เลขไมล์เพียง สามหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ เลขไมล์ สามหมื่นแปดพัน กิโล ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็คือ warranty ศูนย์ยังเหลือแหละง่ายๆนะครับ ลูกค้าซื้อรถคันนี้ไปก็ได้ warranty ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ สวยมากนะครับ คันนี้เป็น Nissan Navara นะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับบริษัทเพชรยนต์ได้นะครับ คันนี้เป็นตัว Black Edition Cab นะครับ ตอนนี้ Black Edition สี่ ประตูรู้สึกจะรถจะขาดละนะครับ ตอนแรกมี สามสี่ คันหมดละนะครับ ตอนนี้เหลือแคปสีดำสีขาวนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ ใครที่อยากหารถกระบะไว้ใช้งานนะครับ ดุๆหล่อๆแบบนี้นะครับ Nissan Navara เลยนะครับ Black Edition นะครับ ตัวแคปเปิดได้นะครับ หรือ King หรือ King Cab จริงๆเขาเรียกตัวนี้มันเรียกเป็นตัว อ่า เอ็น พี สามร้อยนะครับ Navara Black Edition นะปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ว่าคันนี้จะสวยขนาดไหนนะครับ ท่านผู้ชมดูด้านหน้าก่อนเลยนะ ดูตรงดวงไฟหน้าเขานะครับ ต้องบอกว่าจัดมาเต็มนะครับ ไม่มีกั๊ก ไฟหน้าลูกแก้ว โปรเจคเตอร์ Daytime Running Light นะครับ ไฟเลี้ยว ไฟหรี่อยู่ด้านในหมดเลยนะครับ เขาค่อนข้าง detail ดีนะครับ ตัวนี้ โปรเจคเตอร์ ไฟหรี่ ไฟเลี้ยว ไฟ Daytime นะครับ และชุดกันชนก็แนบสนิทอย่างนี้เลยนะครับ อันตัวนี้มันมีโป่งล้อมาอยู่แล้วนะครับ มันเป็นสไตล์ของ Black Edition เขานะครับ ด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ครอบด้วยสีดำ Piano Black สวยๆ ต้องบอกว่าตัวรถนี่ไร้ริ้วรอยนะครับ สีขาวมุกเดิมๆนะครับ คันนี้รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ ชุดกระจังด้านหน้าก็เป็นสีดำ Piano Black นะครับ ดูดิเงาเป็นกระจกเลยนะครับ แล้วก็ตัดด้วยเป็นเป็นสีเหมือนสีเทา แต่ว่าเป็นด้านๆนะครับ แล้วก็โลโก้นิสสันนะครับ ชุดด้านล่างตรงนี้ก็เป็นสติกเกอร์สีส้มนะครับ แล้วก็มีหูลาก แล้วก็มีคางกันดีดกันกบ เขาเรียกคางกบเหรอ กันดีดหินอะไรประมาณนั้นนะครับ คันนี้ราคา สี่เก้าเก้า นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ Navara ตัว Black Edition Cab ตัวนี้นะ จะซื้อไว้ใช้งานนะครับ ต่อยอดธุรกิจขนของค้าขายอะไรได้หมดเลยนะครับ สวยมากระบบออปชันเขาจัดมาเต็มนะครับ ตัว Navara ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูตรงล้อด้านหน้านะครับ เป็นล้อ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เป็นสีดำเงา นะครับ แล้วก็เป็นยาง โตโยนะครับ ชุดช่วงล่างก็จะเป็นเดิมๆนะครับ ตัวนี้ นะครับ จะเห็นได้เลยว่ารถใหม่มาก นะครับ ดอกยางทุ่มๆเลยนะครับ เนี่ยคอยสปริงต่างๆ หัวโช้คอะไรต่างๆนะครับ เดิมหมดนะครับ ตัวรถปรับสภาพเรียบร้อยนะคันนี้ สวยจริงๆนะครับ กับบันไดด้านข้างก็เป็นสีดำ นะครับ ตัดกับสีส้มนะครับ แล้วก็โลโก้ สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ วี จี เอส Turbo นะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ที่เป็นเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะครับ กระจกมองข้างตัวนี้ก็เป็นสีดำเงานะครับ ตัดกับสีส้มนะครับ แล้วก็เป็นตรงนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งเส้นเลย นะครับ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าด้วยนะครับ คันนี้ติดฟิล์มมาให้รอบคันแล้วนะครับ กระจกก็เป็นกระจกนิสสัน นะครับ กระจกนิสสันสวยๆ นะครับ ทุกอย่างเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ ตัวนี้แคปเปิดได้นะครับ สีขาวมุก นะครับ ตัวรถไม่มีทำสีแน่นอนนะครับ รถสวยๆขนาดนี้นะครับ สี่เก้าเก้า นะครับ นี่ล้อหลังก็เหมือนล้อหน้าเลยนะครับ เป็นสีดำเงา นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าขอบประมาณเท่าไหร่ ล้อนี้ได้เป็นขอบ สิบแปด นะครับ รัดด้วยยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ดิสคู่หน้าด้านหลังเป็นดัมนะครับ คัดทรงคัสซีอะไรก็เดิมๆหมดเลย นะครับ ตัวนี้ สวยนะครับ ใครได้คันนี้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ Black Edition นะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับ มี cruise control นะครับ กุญแจเป็น Smart Keyless นะครับ เป็นปุ่ม Push Start นะครับ โอ้โห แบบจัดเต็ม นะครับ ไฟหน้าก็เต็มระบบเลยนะครับ ไฟท้ายของเขาเป็นหลอดไส้นะครับ แล้วก็เป็นโคมแท้เดิมโรงงานนะครับ ฝาท้ายก็มีลวดลายตรงเว้าๆตรงนี้นะครับ แล้วก็โลโก้นาวาร่า โลโก้อีซู เอ้ย โลโก้นิสสันไม่ใช่อีซู แล้วก็ตัว E นะครับ แม็กไลเนอร์ก็เป็นแม็กไลเนอร์เดิมๆนะครับ ของค่ายนิสสันเองนะครับ ตรงนี้ก็มีกล้องนะ ตรงมือเปิดมันจะมีกล้องมานะครับ เป็นสีดำนะครับ ฝาท้ายก็นี่เปิดเช็คกันเลยนะครับ รถคันนี้ไม่มีโดนท่านท้ายนะ ดูหัวน็อต ดู เม็ดอาร์คต่างๆนะครับ รถสวยๆเดิมๆนะครับ ราคา สี่เก้าเก้า นะครับ คันนี้นะครับ Black Edition นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ เน็ตเพชรยนต์นะครับ เรามีทั้งกระบะ แคปสี่ประตูตัวเตี้ยตัวสูงขับสองขับสี่มีหมดเลยนะครับ ใต้คลิปวิดีโอมันจะมีลิงก์ไลน์นะครับ และเบอร์โทรศัพท์หรือ ไอ ดี ไลน์นะครับ ลูกค้าอยากได้รูปคันไหนเพิ่มเติมนะครับ โทรเข้ามาสอบถามหรือแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ กดปุ๊บมันก็แอดเพิ่มเพื่อนเลยนะครับ สวยๆนะครับ คันนี้ Black Edition นะครับ ต้องบอกว่าหล่อมาก นะครับ คือเป็นรถที่น่าใช้นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ ตัวนี้มือเปิดเป็นสีดำนะครับ ที่มีตรงนี้เพราะว่ากุญแจคันนี้มันเป็น Smart Keyless นะครับ นี่ภายในต้องบอกว่าสะอาดสวยนะครับ แผ่นพงแผ่นเพจอยู่ครบหมด คันนี้นะครับ ประตูดูนะครับ เม็ดอาร์ค เดิมหมด ทุกตรง นะครับ ไม่มีตรงไหนไม่เดิมนะ รถคันนี้น้องๆป้ายแดงเลยเลขไมล์สามหมื่นแปด นะครับ ราคา สี่เก้าเก้า ตรงนี้หุ้มด้วยหนังเดิน stitching คู่มานะครับ แล้วก็กระจกออโต้คนขับไฟฟ้านะครับทั้งสองบาน ตรงนี้ก็เป็น central lock แล้วก็ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้า ส่วนมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ แผ่นเพจของนาวาร่าจะอยู่ตรงซอกประตูนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกอย่างครบถ้วนหมดนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก ไม่มีแบบตัดแต่งตัวถังได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมดูหัวน็อตแก้มนะ ไม่มีแกะนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้เป็นป้ายแดงชัดๆนะครับผม พวงมาลัยก็เป็นหนังสามก้าน multifunction แบบเต็มระบบเลยนะครับ ฝั่งนี้เป็น cruise control นะครับ แล้วก็คุยโทรศัพท์นะ รับสายวางสายอะไรต่างๆนะครับ มาพร้อมแอร์แบ็กนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็เป็นปรับ Entertainment นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เปรียบปรับเกี่ยวกับวิทยุนะครับ กับหน้าจอตรงนี้ เราสามารถเลือกโหมดปรับจากตรงนี้ได้นะครับ ไฟตัดหมอกไฟอะไรมีให้ครบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ปรับความสว่างหน้าเรือนไมล์นะครับ อันนี้ก็ trip A trip B อะไรต่างๆนะครับ ก็มีช่องเก็บของช่องวางแก้วน้ำให้สองฝั่งนะครับ ซ้ายและขวา ช่องแอร์ก็เป็นแบบทรงสปอร์ตนะครับ เป็นกลมๆนะครับ ดูตัวเบาะนะครับ สวยสะอาดนะครับ คันนี้ต้องบอกว่ายกให้เลยนะครับ เต็มสิบให้ร้อยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ สลับผ้านะครับ เป็นแดงๆส้มๆแบบนี้นะครับ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ ปีกหมอนไม่มียุบนะครับ เพราะว่ารถแทบไม่ค่อยได้วิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดในตัว cab ให้ดูนะครับ cab ของคันนี้ก็กว้างเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว Navara นะครับ ตัว Black Edition คันนี้สวยๆ มีแอร์หลังด้วยนะ นี่มีแอร์หลังด้วยนะครับ ราคา สี่เก้าเก้า เลขไมล์ สามหมื่นแปดพัน นะครับผม cab เปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับ เบาะค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Navara นะครับ ซอกประตูก็จะเป็นเดิมๆนะครับ ดูหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับ ไอ้ที่มันเป็นผงขาวๆ อันนี้คือเราขัดสีนะครับ เราขัดสี เราเขาเรียกไง ที่เวลามันใช้เครื่องขัดสีแล้วมันจะมีเศษอยู่นะครับ เป็นขาวๆนะครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนส่งมอบเรามีการทำสปานะครับ ทั้งภายนอกภายในฉีดฆ่าเชื้อนะครับ โควิดให้นะครับ ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้นะครับ ผมเหยียบคลัตช์สตาร์ทได้เลย หน้าจอตัวนี้มีกล้องถอยหลังด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี แล้วก็ ซี ดี ดี วี ดี ใส่ข้างบนนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีหมด แอร์ก็จะเป็น manual นะครับ ใช้งานง่ายเลยตามสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ด้านล่างมี อ่า ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ manual หก speed เกียร์ของ Navara เวลาจะถอยหลังก็ต้องกดหัวมันลง แล้วก็ดึงเข้ามานะครับ ถ้าไม่กดมันก็จะไม่เข้าเกียร์ถอยนะครับผม ที่เท้าแขนก็เป็นหนังนะครับ เดิมๆ สวยๆ มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยอันหนึ่งนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสวยเนียนตานะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูก่อนนะครับ จะได้ครบถ้วนทีเดียวนะครับ ลูกค้าดูคลิปจบปุ๊บ สามารถตัดสินใจโอนจองล็อกรถเพื่อจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ เปิดสักครู่นะครับ ค่อนข้างหนักเลย อืม อ่า อันนี้เดี๋ยวต้องหามาเสริมให้นะครับ อันนี้ก็เป็นห้องเครื่องของเจ้าตัว Black Edition คันนี้นะครับ สวยๆนะครับ ราคา สี่เก้าเก้า นะครับ เลขไมล์ สามหมื่นแปดพัน รถปี สองพันสิบเก้า วารันตีเหลือๆเลยนะครับ เดี๋ยวไล่จากขวาไปซ้ายแล้วกันนะครับ หัวน็อตฝาโปร่งนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ รถไม่มีแกะนะครับ หัวน็อตไม่เคยโดนไข แล้วก็เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับ ตัวบนตัวล่างนะครับ แก้มด้านขวาเดิมๆนะครับ จะสังเกตจากหัวน็อตนะครับ แล้วก็ mark แล้วก็ซีลต่างๆ ตรงนี้มันเป็นซีลจากโรงงานนะครับ ไอ้พวกเนี้ยนะครับ ไม่เคยโดนแกะแต่อย่างใดนะครับ นี่แบตเตอรี่ไม่มีขึ้นขี้เกลือนะครับ รถยุคใหม่ๆ แบตมันจะมีฟิวส์ไว้ก่อน มันตัดบางทีรถมันเกิดไฟมัน spark อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีฟิวส์ตามขั้วแบตตามขั้วบวกอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็น เอ บี เอส นะครับผม นี่ อ่า ถ้าเป็นรถทั่วไปจะเป็น Revo หรือ Isuzu Turbo จะอยู่ฝั่งซ้าย แต่ Nissan Turbo อยู่ฝั่งขวานะครับ ก็แห้งๆแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับ รถต้องบอกว่าเป็นป้ายแดงเลย รถไม่มีแกะ คานเดิมๆนะครับ คานนงคานหน้าก็เดิมๆ ตรงเป๊ะ ไม่มีชนนะครับ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับตัวรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ฝาปิด อันนี้สั่งมาแล้วนะครับ รอติดตั้งอย่างเดียวนะครับ ราคา สี่เก้าเก้า นะครับสำหรับตัว Nissan Navara Black Edition ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าคุ้มค่านะครับ กับเม็ดเงินนะครับ ที่ลูกค้าเสียไปนะครับ กับรถสภาพแบบนี้นะครับ ผมเชื่อเลยว่าไม่มีใครถ่ายคลิปแบบได้ละเอียดแบบให้ดูทุกหัวน็อตทุกซอกมุมขนาดนี้นะครับ ที่ผมถ่ายละเอียดขนาดนี้เพราะว่าอยากให้ลูกค้าดูแล้วสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับ ว่ารถคันนี้สุดๆแล้วนะครับ ทั้งสวยทั้งเดิมนะครับ และประเด็นคือสีขาวที่เป็น Black Edition รถหายากมาก ไม่ว่าจะเป็นแคปหรือสี่ประตูนะครับ คันนี้ก็ราคา สี่เก้าเก้า นะครับ ไมล์ สามหมื่นแปดพัน รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ผมใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ ผมเนสเพชรยนต์นะครับ ยังไงก็ต้องฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันหรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ สวัสดีครับ